แล้วก็กลับไปอยู่กับเจ้า อยู่กับช่อง hana piggy thai เช่นเคยครับผมอ้าว จะกลับมา ก็นะ วันนี้มี skin มาใหม่แล้ว ของฮาวาวินจ้า ซึ่งวิธีการเอาก็คือเราก็แค่พิมพ์ตรงนี้ไปพิมพ์ไม่รู้ ได้ไง เดี๋ยว กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ เขียนว่า เออเดี๋ยว เขียนไหม ก็เขียนอย่างนี้นะ ที่ผมมาเพราะว่าผม ผมเห็นมันมี skin มาใหม่ปุ๊บ ก็นั้นแหละผมมาเลยเพราะว่าชอบแบบนี้มากเลยนะ ตอนนี้ดีไซน์ตัวละครดีมากอะ ชอบเลยอ่ะพิมพ์ไปแค่นี้ พิมพ์ไปแล้วเราก็ได้เลยนะ จึ๊บ ได้ซ้ำมาสองตัวเนาะถือว่าเป็นแจ็คพอตดีจริงๆเลย ว่าเป็นแจ็คพอตเลยนะทุกคน ก็ดูดีนะคุ้มกับการที่ที่กว่าจะหาทางได้อะ เรื่องวิธีการมันก็ง่ายนะเพราะว่าส่วนมากแบบนี้มันจะ อะไรมันเน้นให้พิมพ์เนาะ เดี๋ยวขอจะฆ่าจะแกเป็นไง เออเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน โอเค เฮ้ย ไอ้เหรอทำไมตัวลอยวะ ทำไมตัวมันลอยวะแล้วตัวมันลอยเหรอตรงไหน เหมือนมันตัวลอยปะ ว่าตัวลอยจริง อ่ะ reset ตัวก่อน ไป reset แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อย่าง อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มีสอง skin ที่ผมยังไม่ได้เพราะว่าผมจะไม่รู้วิธีการเอา ผมถามก่อนว่าถ้าใครได้แล้วเนี่ยคือสงสัยว่ามัน เอาไปแล้วทำไมตัวมันลอยก็จะว่าไป เท่เท่เท่ ตัวมันจะลอยเหรอขอโทษเลย ไม่ดูดี ก็ดีกว่าทุกคน ไม่ดูดี คือผ้ากับแก โอเคนะตัวแกปกติ มันของผมน่าจะบั๊กอะไรบางอย่างเลย คงบั๊กนี่แหละเออ ถ้างั้นจบคลิปกันเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้บั๊กไปดู